ได้บุญหลายเด้กูกับแม่ใหญ่ไล่
อืม จังว่ามา
ไปเกี่ยวกับยายไข่ยายไล่กับ
บ่แม่นว่าอัน
มื้อนั้น
กัน
จัดเต็ม
นั่นเดะ
อยู่กู
โลดมื้อน่ะเจ้าใส่ชุด
จังมาว่าอืมมานี่บ่แม่นว่าเฮาบ่นั่นดิอยากเฮ็ดให้มันแล้วคือเพิ่นเพิ่น
แดงทอง
แม่นอยู่มันค่าใจ
มาต้องแล้วหั้นนะเออมันคาใจ
อีนางใหญ่นี่จังไดบุนี่อีใหญ่นี่ก็
อืม
บ่โดนอยู่นี่เนาะซัวเพิ่นสิอันนี้เนาะตะกี้อยู่นำ
ดี อีใหญ่นี่ก็ดี
เออ
ปู่ทันเนาะอยู่นำพ่อทัน
ขึ้นหลาย เห็นว่ายายเล็กน่ะ
อืม
ไปกระจอบทับเขา
ว่า แม่น
ก็จะมาผูกแขนให้แล้ว
อีว่าอีจ้อยก็จนไปเฮ็ดประกันให้ข่อยเนาะว่านข่อยสิไป ข่อยก็ว่านข่อยสิไปเนาะอืมอีไปถูกยาอิหยังก็บ่ถูกแม่
เพิ่นกัน
ไปหาหมอน่ะเบิด สามหมื่นเด้น่ะตั้งแต่ผัวเจ้าของอยู่ สามหมื่น เต็มๆขายงัวมาขายควายมาตัวหนึง
นั่นนี่ว่าหาขุดปูจนดังม่อนดัง
เออ
สีเหลืองว่าเจ้าเนาะ
แม่น
อ่า
เจ้าปีปีเจ้าเป็นปีกายเนาะ
แล้วปีนั้นบั้งไฟตกใส่ขาไปอันนี่ละไปบุญเดือนเดือนหกเชิงบั้งไฟบุญเดือนหกนี่บั้งไฟตกใส่ขาแก้บ่ตกพร้อม
บ้านเฮานี่บ่เฮ้ยใส่
บ้านเฮานี่ล่ะบ้านเฮานี่ล่ะบั้งไฟหน่อยเออทำทำ
เจ้านี่บ่
กะสิบังไฟปูหั่นแหล้ว
ทำจ้ำโลด
มองตกบ่ได้ตกใส่ขาเจ้า
เออ เออทำทำจ้ำโลดขนาดว่าอัน
ปีใด
ปีปีกายก้อนหั่นน่ะแม่
บักแดงได้เป็นจ้ำแล้วบ่
เออเป็นจ้ำแล้วจ้ำบ่ค่อยแม่เนี่ยบั้งไฟนี่ตกใส่ขาข่อยนั่นข่อยนั่งอยู่กับเราเราอยู่ทางหน้าข่อยข่อยนั่งอยู่สิบั้งไฟมาตกใส่ขาข่อยมึงรู้
เป็นใหม่ๆเนาะ
แปลว่าเพิ่น
แม่
เออ
ไปเอามึงแล้ว
เออ
ก็สิมีแนวเตรียมแล้วเตรียม
นั่นล่ะปีนั่นล่ะโอ๊ยเต็มเต็มเลยแม่เอ้ยป่วยค่ะเออ โอ้ยก็ว่า
ซอกบ่พอเนาะวัน
อ่า ข่อยว่า จังได๋ข่อยก็ว่า ที่เจ้ามาเสี่ยงทายนี่ว่าข่อยใจข่อยนี่ว่า ว่าว่านี่อยู่แล้วข่อยว่าบั้งไฟตกใส่เออคิดเบิ่งแล้วว่าเนี่ยเว้าแล้วก็ขนลุกอืม
คิดเบิ่งละติ บัดมาเสี่ยงมาทวงยังว่ามันหับได้ไวเนาะ
เออ
อืม เราก็หาพวกนี้อยู่แล้วเพราะว่าเพราะว่าปู่เราก็หมดไปแตะโดนแล้วเนาะ ก็ยังซื้อผู้จอบอยู่ว่าสิผู้ใดสิมารับต่อนำปู่ก็ยังว่าอยู่
อืม
ยายติ่งเตียงแล้วก็บ่เป็นอีหยังนี่ล่ะก็ไป ของเรา แต่เราก็บ่แข็งแรงเราคนบ่แข็งแรง
ปิง
เออเราพยาธิหลายปู่ก็ท้วงอยู่ได้ว่าพยาธิหลายเด้ในตู้แล้วน่ะพยาธิหลาย
จังซั่นเนาะเออ อ่า อืม เราก็บ่ไปหาหมอจักเทื่อให้เราตายดับทิ้งดับแนว
พญาติ
<laughs> ว่าสิไปตรวจปากมดลูกวันที่สิบเจ็ดติแม่ เอาอีกอาทิตย์หน้าเนาะแม่เนาะ
แม่นอีกจักอาทิตย์หนึงพอดีจะเตรียม
เออ
แม่นมื้ออื่นมื้อฮื้อไอ้แดงเราก็บ่ได้อยู่ดอก
มันถึงวันที่ใดอะนะ
เออเดี๋ยวข้อยสิไปโทรศัพท์บอก
ถึงที่สิบเจ็ด
พ่อมื้อในมื้ออื่นมื้อฮื้อ
เสี่ยว
มัน
ไอ้แดงเรา
ข่อยก่อน
คักๆดู
ก็บ่อยู่
เออ
นี่สิบเจ็ดพอดี
เออมันมันพุธ
บ่มื้อ
เออ
อืม
ใดวันศีล
วันพุธ วันที่สิบเอ็ด
ให้มันตกเป็นขึ้น
นี่เด้ขึ้นหกค่ำเดือนสี่นี่
อืม
บ่ตกถึงหกค่ำเมื่อวันพุธบ่ อันลาให้มันไกลเดือนสาม
มันขึ้นพอดี
แต่งเขาก็เดือนสี่เด้อโอ้ยพอดีดอกจานบานงามๆ
จักกูสิเอาผู้ใดมาอันนี้นำกูเนาะสู่บันทินบ่มีผู้ใดเฮ็ดผามมีแต่กินดองซื่อๆเป็นผู้ใหญ่ได้นี่ต้องเฮ็ดผามอีกเด้
ตามปีมันนี่ติ
ผามปีอีกเด้
ไผล่ะไผล่ะ
บ่มีแล้วแล้ว
มองหาไปเฮ็ด
ยายเทงมันเด้
แต่แม่